สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกผู้ทุกคน มื้อนี้เล็กสิมาเฮ็ดน้ำพริก น้ำพริกอันต้นละบ้านเบอร์ มันจะออกส้มๆเนาะพี่น้อง เล็กบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอกเล็กสิเฮ็ดเทื่อแรก เอาสิเอาต้นละบ้านเบอร์ไปต้มแล้วสิไปอันขัวอันนี้ ขัวบักพริกกับหัวหอม เล็กไปเก็บผักมาพี่น้องจ๋านี่ เนาะ กระเทียมปลากับอัน ผักชีล้อมพี่น้องเด็กสิเอามาลวก ลวกกินกับ น้ำพริก ละบ้านเบอร์พี่น้อง ไปเบิ่งขั้นตอนกันเลยเฮารับแรกเล็กก็สิคั่วบักพริกก่อนเลย คั่วบักพริกกับหอม เล็กก็สิต้ม ต้มละบ้านเบอร์พี่น้องจ๋า เล็กก็สิหั่นเอาเลยพี่น้องจ๋า หั่นหน่อยๆ นี่สิต้ม นี่จ้ะ ตำบักพริกให้มันแหลกๆเสร็จแล้วเล็กเอาละบ้านเบอร์ที่ต้มไว้มาใส่พี่น้องจ๋า ใส่แล้วก็ยั่วให้มันเข้ากัน ผสมตำให้มันเข้ากัน ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาร้าพี่น้อง ชูรสเล็กใส่ไปแล้วเมื่อกี้ตอนตำน้ำพริก ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า เป็นตาแซ่บเดะล่ะเนาะจ้ะ เล็กซิมเบิ่งแซ่บแซ่บ กลมกล่อมส้มส้มพอดีเลย อันนี้เล็กค้างหม้อไว้ ร้อนแล้วแล้วเล็กลวกลวกนำกันเลยพี่น้อง ผักชีล้อมกับผัก กระเทียมป่า นี่ ให้มัน นิ่มๆจักหน่อยก็เอาออกได้เลย บ่ต้องให้มันเปื่อยแรงเด้อจ้ะ นี่เล็กปิดไฟเรียบร้อย ตักออกเลย เล็กบ่นอกน้ำเย็นเด้อจ้ะ เล็กลวกจั่งซี้เล็กก็กินร้อนร้อนเลย แซ่บ ตักเอาเรียงใส่ถ้วย จัดจานดีดี ต้มแล้วมันหวานหวานเด้อจ้ะ ผักอั่นกระเทียมป่านี่ ผักชีล้อมก็หอม นี่น้ำพริกเอามาใส่พี่น้องเบิ่งเล็กเทลง อื้อหือ ตาแซ่บขนาด เล็กมาบรรยายนำก้นเล็กยังน้ำลายย้อยเลยพี่น้องเอ้ย เล็กมีปลาดุกย่างอยู่นำเดะ บ่แม่นว่ากินแต่แจ่วกับต้มผักเด้อจ้ะ เล็กมีปลาดุกย่างตัวหนึ่ง มื้อก่อนที่เล็กย่างไว้สองตัวยังกินบ่หมด เอามากินอีกตัวหนึ่งกับน้ำพริกก็อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มารับชม สวัสดีค่ะ